เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเชียงคาน เชียงคานเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดนะครับ ก็จะมีแม่น้ำโขงกั้น ก็จะข้ามไปถึงฝั่งลาวแล้ว เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่น่ารักมากๆ เงียบสงบ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าๆมาตักบาตรแถวๆนี้เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากๆตอนเช้าไปครับ
การมาเชียงคานในครั้งนี้ต่างจากหน้า high season ครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะทำให้เรานั้นเดินชมบรรยากาศได้อย่างสบายๆ ไม่แย่งกันกินแย่งกันใช้แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็ถือเป็นวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายและงดงามครับ ส่วนใหญ่คนเชียงคานเขาจะไม่นิยมใส่อาหารในบาตรนะครับ จะใส่ก็แค่ข้าวเหนียวใหม่ๆร้อนๆ หรือขนมบ้าง หรือกล้วย ซึ่งชาวไทยเชียงคานถือว่าเป็นกิจวัตรแรกของวันที่ต้องปฏิบัติกันก่อนจะแยกย้ายกันออกไปทำภารกิจการงานของตนเองครับ นอกจากการตักบาตรข้าวเหนียวที่เป็นไฮไลท์ของอำเภอเชียงคานแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีอาหารขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเชียงคานจะต้องลิ้มลอง นั่นก็คือข้าวเปียกเส้นครับ ข้าวเปียกเส้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารของชาวเวียดนามที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ตัวเส้นทำจากข้าวเหนียว ส่วนน้ำซุปจะต้มกระดูกหมูครับ โรยหน้าด้วยเนื้อไก่ หมูยอ และก็ผักชีหอมเจียว แล้วปรุงด้วยเครื่องปรุงต่างๆ ตามใจชอบเลยครับ
เอาละเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปภูทอกครับ ซึ่งออกจากเมืองไปประมาณสัก3 กิโล
เมื่อวานก๊วนสองล้อของเราเดินทางมาถึงภูทอกนะครับ ช้าไปนิดเดียวทำให้ไม่สามารถขึ้นไปดูได้ เช้านี้คุณภูริเลยขอแก้มือครับ ขึ้นไปชมวิวของตัวเมืองเชียงคานกันอีกหนึ่งรอบครับ
นี่ครับ นี่คือ ไม่ใช่ยอดภูทอกนะครับ เพราะว่าภูทอกเนี่ยบนยอดเนี่ยขึ้นไปได้อีกหน่อยนึง แต่ว่าผมว่าจุดตรงนี้เนี่ย ครึ่งทางขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะถึงด้านบนนิดนึงนะครับ ผมว่าสวยมากๆ เป็นมุมที่เปิด เห็นประมาณสัก180องศานะครับและที่ชอบมากคือเราจะเห็นแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็มีภูเขาสองฝั่งฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยนะครับแล้วก็เป็นทิวเขาสวยงามมากๆเห็นเป็นหมอกบางๆอยู่ทางฝั่งลาวทางด้านโน้นนะครับเป็นทัศนียภาพที่สวยงามจริงๆเขาบอกว่าถ้ามาตรงนี้นะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับคุณจะเห็นทะเลหมอกที่สวยงามมากๆเพราะว่าถ้ามันหนาวจัดๆเนี่ยความชื้นมันจะขึ้นจากแม่น้ำโขงมาแล้วบริเวณนี้ก็จะปกคลุมไปด้วยหมอกง่ายมากๆอ่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับเชียงคานเพียงแค่3กิโลเท่านั้นถ้าเผื่อใครที่มาเที่ยวเชียงคานนะครับก็ติดต่อที่อบต.เชียงคานได้แล้วขึ้นมาเที่ยวบนนี้หรือมาติดต่อทางด้านล่างนะครับขอรถขึ้นมาก็ได้แต่ต้องขับอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่แนะนำให้ขึ้นมาครับถ้ามาถึงเชียงคานแล้วก็ต้องขึ้นมาชื่นชมบรรยากาศที่สวยงามตรงนี้ครับ
และก็ไม่ไกลจากภูทอกแห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนั่นก็คือแก่งคุดคู้ครับ
บริเวณนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแก่งคุดคูครับ ก็จะเป็นแนวหินเนี่ยนะครับทอดยาวจากฝั่งลาวเนี่ยนะครับมาจนถึงเกือบฝั่งไทย ทำให้เกิดเนี่ยนะครับการเคลื่อนตัวของกระแสน้ำที่ค่อนข้างเชี่ยวกรากนะครับเพราะว่าถูกบีบให้ไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นแก่ง ไปทางด้านนู้นเรียกว่าแก่งคุดคู
การเดินทางของก๊วนสองล้อจะไปเจออะไรกันบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดยรถพรีเมียมสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีเวสป้า MPK Concept Isuzu D-Max Super Daylight